คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ พลังงานของคนที่อยากเข้ามาจีบคุณ อ่ะ เป็นยังไงบ้าง เขาอาจจะเป็นคนที่มี อาจจะเป็นคนที่มีแบบเป้าหมายในชีวิตเยอะ เยอะมากๆ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะแบบเดินตามหาความฝันนะคะ จนบางทีอาจจะหลงลืมในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่กรณีนั้นก็ตามอะค่ะ ถึงเขาจะมีเป้าหมายต่างๆในชีวิตเนี่ย เขาก็อยากให้คุณนะคะเคียงข้างไปกับเขานะ และถ้าตอนนี้คุณน่ะ เอ่อสำหรับเป็นเคสอะค่ะ ที่เขามัวแต่ตามหาเป้าหมายของตัวเอง แล้วเขาหลงลืมคุณระหว่างทางเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะไปทำตามฝันของตัวเอง ไปมีเป้าหมายของตัวเองอะนะคะ โดยไม่สนใจว่าเขาจะอยู่หรือไปเนาะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะได้คุณมา เหมือนคุณอะยังคงเป็นเป้าหมายในชีวิตที่เขาอะ ต้องมีให้ได้นะคะ อืม บางคนอาจจะเคย มีบทเพลงที่เคย มีความเชื่อมกันนะคะ ไม่ว่าจะส่งให้กันหรืออะไร บางคนอาจจะเล่นดนตรีด้วยก็ได้ โดยเฉพาะยิ่งเครื่องสายก็เป็นไปได้นะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายเนาะนะคะ แต่ว่า ก็ ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆมากนะนะคะ อืม บางคนเนี่ยตอนนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า เอ่อคนรอบข้างเป็นพิษนะคะ หรือรู้สึกเฟลกับบางสิ่ง อาจจะเป็นเขาก็ได้ค่ะ อาจจะแบบว่า คือมัวแต่ตามหาเป้าหมาย แต่ระหว่างทางก็อาจจะเจอคนที่ toxic นะคะ แล้วก็แบบว่า หาคนจริงใจหรือคนที่แบบว่าพร้อมจะรับฟังอ่ะ ไม่มี ถ้าณวันนั้นเขาอาจจะเคยหันหลังให้คุณวิ่งตามหาความฝันเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่า ไม่มีใครนะคะ ที่สำคัญไปกว่าคุณ หรือไม่มีใครจริงใจกับเขาอะค่ะ เหมือนคุณนะคะ และหลายคนเนี่ยอาจจะแบบ เหมือนเขาหาความจริงใจอะไม่ค่อยจะเจอด้วยอะค่ะนะคะ อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ไม่มีใครจริงใจด้วย ตอนเนี้ยนะคะ คุณดูเหมือนจะแบบทำตัวลึกลับมากขึ้นเนาะ แบบว่า เออเหมือนเป็นอะไรที่เขาคาดเดาไม่ได้เลยค่ะนะคะ คุณอาจจะมีมุมอะไรใหม่ๆ ที่แบบว่ายิ่งค้นหายิ่งน่าสนใจ ในขณะเดียวกันบางเคสที่ไม่ได้คุยกัน เขารู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่แบบว่าเขาเข้าไม่ถึงเลยอะ่ะ มันทำให้เขาอะค่ะ สนใจเขาใคร่รู้ เหมือนช่วงนี้เขาอาจจะแบบ แต่ก่อนอะค่ะ เขาพยายามแบบ ไม่สนใจปิดหูปิดตาเรื่องคุณเหมือนกันนะบางเคสบางกรณีเนาะ แต่ตอนเนี้ยหลังจากที่เขาไปวิ่งตามความฝัน เจอคนมากมาย แต่แบบไม่ได้เป็นอย่างที่ฝัน แล้วก็คนมากมายเหล่านั้นก็ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ มันเหมือนโดนเบิกเนตรนะคะ นะคะ กระจ่างมากขึ้นว่าใครกันแน่ที่จริงใจกับเขา อืม ตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์นะคะ น่ารักเย้ายวนดึงดูดแล้วเขาแบบ เหมือนเขาปรารถนาคุณมากๆ คือ คือตอนนี้คุณอาจจะทำตัวยากกับเขาด้วยแหละหรือเปล่า ยิ่งทำให้เขาอยากจะใกล้คุณมากขึ้น อยากจะเข้ามาหามากขึ้น อยากจะเข้ามาจีบมากขึ้น เพราะดูเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวค่ะ ที่ปรารถนาในตัวคุณ คุณดูอาจจะดูมีออร่าเป็นที่น่าแบบ ต้องตาต้องใจหรือคนรอบข้างสนใจคุณด้วยนะ มันทำให้เขารู้สึกแบบโดนกระตุ้นเหมือนกันนะคะ อืม ก่อนหน้านี้ใครบางคนขี้เกียจในความสัมพันธ์ไม่ค่อยทำงานในความสัมพันธ์ ชิลเกินช้านะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะช้าไม่ได้แล้วล่ะ ต้องรีบเข้ามานะคะ เพราะดูเหมือนว่าจะมีคนน่ะ อยากได้คุณด้วยนะ ที่ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะคะ เขาจะชิลไม่ได้ มันจะชิลไม่ได้ละ ตอนนี้เขาอาจจะอยากที่จะแบบ นะคะ ไปพักผ่อนกับคุณ ใช้เวลากับคุณนะคะ อืม การเดินทางเกิดขึ้นค่ะ ใครบางคนอาจจะเป็นคนที่เดินห่างกันไปในความสัมพันธ์ หรืออีกในหนึ่งก็ไม่ได้เดินทางห่างกันหรอก แต่แบบว่าอาจจะมีระยะทางเข้ามาข้องเกี่ยว เขาอยากเดินทางมาหาคุณ หรืออยากเดินทางเข้ามาจีบคุณ หรืออยากชวนคุณไปเที่ยว หรืออยากเดินทางไปในความสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าคุณน่ะจะยังอยากเดินไปกับเขาไหม เออ เขาสงสัยเหมือนกันนะคะ ใครบางคนทำงานได้ทุกที่ค่ะนะคะ ไม่ได้อยู่ติดออฟฟิศ อาจจะแบบว่า สามารถเดินทางไปได้ทุกที่ แล้วก็แค่มีโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตเนี่ย ก็สามารถทำงานได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศเลยนะคะ work from home ก็บ่อยเนาะ ตอนนี้ก่อนหน้านี้เขาหรือคุณนะคะอาจจะโฟกัสที่เรื่องของครอบครัวตัวเองนะคะ เป็นหลักด้วยนะคะ อาจจะพยายามสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างความมั่นคงนะคะ อะไรเพื่อตัวเองและเพื่อครอบครัว แต่ตอนนี้บางคนนะอาจจะรู้สึกว่า คุณเองก็เป็นเหมือนบ้านของเขา เป็นคนในครอบครัวที่เขาอะค่ะ อยากจะเข้ามาสานสัมพันธไมตรี บางคนอยากจะเข้ามาถึงบ้านของคุณมากขึ้น คือเขาอาจจะรู้จักรู้จักตัวคุณ แต่ไม่รู้จักพื้นเพหรือครอบครัวคุณ เขาอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ บางคนเพิ่งเปลี่ยนงานหรือก็คิดในเรื่องของการเปลี่ยนงาน บางคนที่อยู่ไกลกัน มีระยะทางเป็นปัญหา เขาอาจจะอยากมาทำงานใกล้ๆคุณหรือ อาจจะแบบเรื่องงานเนี่ยที่ทำให้เขาเดินทางมา และเขาต้องมาหาคุณด้วย หรือหาเรื่องมาหาคุณ โดยเอาเรื่องงานมาอ้างก็เป็นได้ค่ะ บางคนอยากจะย้ายมาอยู่ไกลๆนะคะ คุณดูสวยอ่ะ คุณดูน่ารัก คุณดูมีเสน่ห์ขึ้นทุกวันนะคะ คุณอาจจะดูดีดูหล่อดูสวยขึ้นมากขึ้น คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่มองเห็นถึงความสวยงามของความสัมพันธ์นี้จนแบบจนกระทั่งวันหนึ่งมันมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยณวันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดี มันก็เป็นเรื่องสวยงามนี่นะ เรื่องราวของคุณกับเขาอะไม่รู้ใครชอบทาปากแดงด้วยนะ ไม่แน่ใจนะคะ ปากแดงเนี่ยมันดูดึงดูดเขาจังเลย อยากจะเข้ามาจีบ อืม ใครบางคนช่วงนี้อาจจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาจิตใจค่อนข้างเยอะนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิบางคนก็อาจจะแบบว่าเป็นคนที่คอยแนะนำช่วยเหลือผู้อื่นหรือให้คำแนะนำผู้อื่นในด้านดีก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันอาจจะร้อนๆแต่ตอนนี้มันมีคำว่านิ่งขึ้นสงบขึ้นเย็นขึ้นแล้วก็แบบว่าเริ่มคิดได้แล้วว่าควรจะทำยังไงดีนะคะ บางคนอาจจะสับสนก่อนหน้านี้ด้วยไม่รู้จะทำไงเหมือนกันในความสัมพันธ์เนาะนะคะหลังจากคิดได้แล้วก็รู้สึกว่าต้องเข้ามาจีบอะไรจะช้าไม่ได้จะชิลไม่ได้จะขี้เกียจไม่ได้นะคะ คุณดูมีอะไรลึกลับซับซ้อนนะคุณดูเหมือนปิดบังเขานะเขารู้สึกว่าคุณมีอะไรปิดบังเขาอยู่ปะเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยปิดบังซ่อนเร้นไม่พูดความจริงจากใจค่ะแต่ตอนนี้เขาอยากจะเปิดปากนะคะบางคนอาจจะเคยอยู่เคียงข้างกัน ภายใต้ผ้าห่มผืนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้สินะนะคะอืมมีคนชอบแบบ ไม่รู้มีคนบ้าจี้ในนี้หรือเปล่าคะ เขาอาจจะชอบแบบมาเป่าแบบ ลมรดข้างหูคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบว่าที่คุณจะจักกะจีอ่ะอันเนี้ยหรือเปล่าไม่รู้สินะหรือในหนึ่งอะค่ะแค่เห็นคุณเนี่ยตอนเนี้ยคุณดูแบบ เขารู้สึกแทบจะแบบว่าใจเต้นไม่เป็นสันอะคุณดูอาจจะดูมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากมั้งคะในช่วงนี้เนาะนะคะ เวลาที่เขาเดินไปกับคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนขี้หวงนะและเขาอาจใช้ภาษากายอะค่ะในการที่แตะไหล่ประมาณว่าคนนี้ของฉันใครบางคนอาจจะมีส่วนสูงที่ต่างกันนะคะหรือไม่ต่างกันก็ได้แต่ชอบแตะไหล่เป็นการยืนยันว่าฉันห่วงคนนี้คนนี้ของฉันนะคะและใครบางคนอาจจะเคยใช้เวลาในยามค่ำคืนด้วยกันนะคะหรือ เขาอาจจะจินตนาการช่วงเวลาโมเมนต์ที่จะใช้เวลากับคุณนะคะตามลำพังภายใต้แสงจันทร์แสงดาวอะไรก็ตามแต่บางคนอาจจะชอบไปแคมปิ้งนะคะ ใครบางคนในยามค่ำคืนนะคะยิ่งดูสวยดูมีเสน่ห์เร้นลับดึงดูดใจกันมากๆเลยนะนะคะ เอ่อมีคนใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารกันค่ะบางคนอาจจะดีลกับสายฝอก็เป็นได้หรือไม่ต้องก็ได้อาจใช้คอนแทคเลนส์หรือไม่ต้องก็ได้ค่ะ นะคะหรือไม่งั้นอีกในหนึ่ง เอเชียเหมือนกันคนไทยเหมือนกันนี่แหละแต่เขาชอบมองตาคุณเพราะคุณตาสวยดูมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะและบางคนนะอาจจะแบบว่า เอ่อสีน้ำทะเลอ่ะเหมือนชอบไปทะเลหรือเปล่าเออ มีคนชอบแอบแบวอะอยู่ด้วยกันแล้วแบบมีเสียงสองเสียงสามอะปกติเสียงพูดก็ปกตินี่แหละแต่เวลาอยู่ใกล้กันแบบจะต้องมีเสียงสองเสียงสามด้วยเลยหรืออีกในหนึ่งตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีคำว่าสิบสี่ครั้งเป็นเด็กอีกครั้งสดใสอีกครั้งนะคะเออ อ่ะและเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะ คนที่อยากจีบคุณเนี่ยนะ Just a cup of coffee every morning with you can make my day เขาบอกว่าการได้ตื่นตอนเช้ามากินกาแฟกับคุณเนี่ยนะคะมันก็ทำให้วันเป็นวันวันนั้นเป็นวันพิเศษแล้วเนาะ I can't sleep because of missing you นอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณนะคะ I never want you to walk away from my life เขาไม่เคยต้องการให้คุณนะคะ เดินออกไปจากชีวิตเขาเลยนะคะอืมแล้วก็ your smile is the most beautiful smile of my life เขาบอกว่ารอยยิ้มของคุณอะสวยที่สุดนะคะ มากกว่ารอยยิ้มไหนๆที่เขาเคยเจอ อืม